คุณเคยหวังอยากมีหุ่นที่ดีมีซิกแพคใช่หรือไม่ พยายามทุกทาง อดอาหาร ออกกำลังกายหักโหม ยาลดความอ้วนใครว่าดีหามากินให้หมด แต่สุดท้ายก็ยังไม่เห็นซิกแพค แถมบางทีกลับอ้วนหนักกว่าเดิม เพราะจริงๆแล้ว ความลับของคนหุ่นดีคือการลดไขมัน สำหรับร่างกายไขมันคือของมีค่า ไขมันช่วยสร้างความอบอุ่นให้ร่างกาย ช่วยปกป้องร่างกายจากการกระทบกระเทือนเมื่อเกิดอุบัติเหตุ และยังช่วยดูดซึมวิตามินบางชนิดอีกด้วย แต่ในทางตรงกันข้าม ร่างกายกลับมองว่ากล้ามเนื้อเป็นสิ่งที่สิ้นเปลืองไม่จำเป็น ร่างกายจะนำกล้ามเนื้อออกมาใช้ และจะยิ่งกักเก็บไขมัน แม้ช่วงแรกน้ำหนักจะลดเร็ว แต่ไขมันไม่ไปไหน มันยังคงอยู่ในร่างกายคุณ ที่น่ากลัว ระบบการเผาผลาญจะพังทลาย เพราะร่างกายไม่มีกล้ามเนื้ออีกต่อไป เมื่อกลับมาใช้ชีวิตกินตามปกติ ย้ำนะครับว่าแม้คุณจะกินตามปกติ คุณก็จะกลับมาอ้วนหนักกว่าเดิม หรือที่เรียกว่า yoyo effect นั่นเอง น่ากลัวใช่ไหมล่ะครับ ทีนี้เรามารู้จักประเภทไขมันสะสมกันดีกว่า แบ่งง่ายๆเป็นสามชนิด หนึ่ง ไขมันใต้ชั้นผิวหนัง สอง ไขมันในหลอดเลือด และ สาม ไขมันช่องท้อง ซึ่งไขมันช่องท้องนี่แหละครับ ตัวอันตรายกว่าไขมันชนิดอื่นๆ เพราะมันสามารถละลายเข้าสู่กระแสเลือดได้ และมันจะไปขัดขวางทางเดินของเลือด ไม่ให้ไปหล่อเลี้ยงเซลล์เนื้อเยื่อต่างๆในร่างกายคุณ แถมเจ้าไขมันช่องท้องนี้ยังเผาผลาญได้ยากที่สุดอีกด้วยครับ ด้วยเหตุนี้คนจึงเสียชีวิตด้วยโรคร้ายต่างๆ พูดง่ายๆคืออยากหุ่นดีคุณต้องโฟกัสที่การลดไขมัน ซึ่งการออกกำลังกายมีผลแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่อาหารมีผลถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอาหารที่ใช้ในการลดไขมันก็ไม่ใช่อาหารคลีน แต่เป็นอาหารครบ ครบมื้อ ครบหมู่ ครบสัดส่วน ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่าย แม้ว่าคุณจะออกแบบอาหารเองเป็น ปรุงเอง เตรียมวัตถุดิบเอง คุณก็ต้องใช้เวลาและความรู้มากมาย ซึ่งสุดท้ายถ้าคุณทำได้ไม่นาน คุณก็กลับมาอ้วนเพละเหมือนเดิม แต่อย่าเพิ่งหมดหวังครับ เราขอแนะนำ Reborn ที่สุดแห่งการลดไขมัน โภชนาการสมบูรณ์ที่ออกแบบมาให้แล้วในทุกๆวัน ไม่ต้องปรุงอาหารเอง พกพาง่าย ไม่ต้องออกกำลังกาย ลดแบบสุขภาพดี เพราะคุณจะได้รับครบมื้อครบหมู่ ครบสัดส่วนจากโปรแกรมนี้ ที่สำคัญไขมันลดแล้ว หน้าคุณจะเด็กลงอีกด้วย มีคนทำสำเร็จแล้วมากมาย จากการรับประทานโภชนาการสมบูรณ์แบบที่เราเรียกมันว่า Reborn ฟังแล้วสนใจใช่ไหมล่ะครับ ลองนัดคนที่ส่งคลิปนี้ให้คุณมาวัดไขมันกันครับว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวจะเป็นไขมันที่คุณต้องจัดการออกไปกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วพบกันในโปรแกรม Reborn กันนะครับ